ครับวันนี้มารีวิวปืนยิงหนังสติ๊ก สิบหกเล็งยิงอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่หัวใหญ่หน่อยนะครับเป็นเหล็กอลูมิเนียมนะฮะหัวใหญ่ซึ่งรุ่นนี้ท้ายพับได้รุ่นนี้นะท้ายพับได้ ซึ่งแล้วก็มี มียิงนกก็ได้ยิงปลาก็ได้ฮะหัวใหญ่มากแล้วก็ยิงมียางยางยิงนกยิงปลามีก็มี ลูกยิงปลาลูกดอกยิงปลาแล้วก็มีแถมเลเซอร์ มีเลเซอร์ให้อันหนึ่งมีแถมยาง ยางยิงนกได้สองเส้นยางสองเส้น มีแถม ยางยิงปลาให้หนึ่งเส้นรวมเป็นสามเส้น ลูกดอกยิงนกสองอัน ลูกดอกยิงนกสองอัน แล้วก็มีลูกกระสุนหนึ่งร้อยนัด ซึ่งอันนี้แถมทั้งชุดนะครับแล้วก็อันนี้ราคาพิเศษ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถ้าจ่ายไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับสนใจแล้วก็ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ